สมาคมลูกยางไทยเปิดเผยแล้ว และได้ประกาศรายชื่อ นักตบสาวไทย ในการสู้ศึกซีเกม ในการป้องกันแชมป์ที่ประเทศกัมพูชา โดยรายชื่อสาวไดมอนด์ฟู้ด ซึ่งมีรายชื่อดังนี้ครับปยนุชแป้นน้อย ทัดดาวฤกษ์แจ้ง วัชริยานวลแจ่มวลิศลาศรีทาเลิศ ดาวรินปิ่นสุวรรณ หัตยาบำรุงสุข สุริยาพรมล่า พิมพิชยากกรำ อัชรพรคงยศ ชชุออนโมกศรี สุภัตราไพโรจน์ ธนชาสุขสด สิริมามานกิจ และวิมลรัตน์ธนพันธ์ โดยมีโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระมิทากุล เป็นผู้ฝึกสอน ซึ่งทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยในร่มจะออกเดินทางในวันที่ 7 พฤษภาคม ในเวลา 7:35 น.และจะทำการแข่งขันกันระหว่างวันที่ 9 ถึง 14 พฤษภาคม 2566 ทุกท่านสามารถติดตามชมและเชียร์กันได้ทุกแพลตฟอร์ม และพร้อมเป็นกำลังใจสาวๆกันด้วยนะครับ